โอ้โหบัดดีพ่อมึงอะไรวะเนี่ยมึงเฝ้าอย่างนี้ก็เชี่ยดิครับ ไอหมอนั่นแหละไม่ ไม่สู้มันสู้มันต่อยแม่งเลย สวัสดีครับผมเดวิดฮอนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Outlast ใน part ที่ 6 กันนะครับมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเล่นยาวๆเลยเนี่ย <laughs> ผมตัด part มาก็เล่นยาวๆเลยนะครับมา เฮ้ยใครอ่ะ ใครบอกว่าให้มาอยู่ใกล้ๆวะ ไอ้นี่เหรอเอาไงเพื่อน โหสภาพ ไม่มีหับด้วย กูไม่ใช่คนไข้นะเว้ย กูเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษเหมือนกับเขาเนี่ยแหละ เหมือนกับเทรเกอร์อ๋อเทรเกอร์ เราได้รับการรักษา แต่มันยังมีชีวิตอยู่ แต่มันด้วยฝันร้ายของเบอร์นิก อะไรวะ แต่มันก็ทำงานได้ดีมาก ไม่มีใครควบคุมได้มึงก็ควบคุมไม่ได้ไม่มีใคร อะไรวะมันตะโกนทำไมเนี่ย ตะโกนเพื่อ อะไรวะ เฮ้ยหมอกดกูซ่อนก่อนเลยสัตว์กูซ่อนสัตว์ ชิมไม่ตะโกน จิตหลงเชื่อมึง อ๋อกูรู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรขึ้นที่นี่ มึงเบื่อใช่ปะล่ะ มึงต้องการเรียกร้องความสนใจว่างั้นเถอะเข้าใจได้เดี๋ยวกูมาเรื่องนี้แล้วไง เดี๋ยวกูจะ เรียกร้องความสนใจด้วยเอง นั่นไงแทงเข้าไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เต็มอกเลยเฮีย ไอเชียโอเคมีโน้ตด้วยนะครับอ่านแป๊บ ไอเทรเกอร์นี่ไงมันชื่อริกเทรเกอร์นะครับไอหมอโรคจิต แม่งโรคจิตชิบหายเลยแม่งตัดนิ้วกูไปไอสัตว์ แล้วแม่งก็ทรมานก็ด้วยอ่ะ โหแล้วแม่งก็ทรมานคนไข้เต็มไปหมดเลยด้วยอ่ะ กูดูมันฆ่าคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งกูก็ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้แง่อะไรเหี้ย <laughs> แล้วก็ แม่งพูดอย่างสวยหรูเรื่องเหี้ยสักอย่างเลยแหละเกี่ยวกับธุรกิจบ้าบอแม่งเหี้ยชิบหาย และตอนนี้แล้วก็มันก็ แม่งคงจะเซตเกี่ยวกับคลับของกอล์ฟแล้วก็ไปขับรถอ๋อมาเป็น <laughs> ไอ้ไม้มาประชดนั่นเองครับเอาง่ายๆคือแบบว่าไอ้เทรเกอร์มันเหี้ยนั่นแหละ กูจะพนันไว้เลยกับนิ้วที่กูเหลืออยู่เนี่ยว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งเป็นความผิดพลาดของเบอร์ออฟโดยอย่างชัดเจนก่อนที่เหี้ยสักอย่างนี่แหละทำให้มันเป็นบ้าณจุดนี้นะอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนมันไป และกูต้องอาจจะออกจากที่นี่ให้ได้ กูต้องการนิ้วกูคืนกูต้องการเห็นนิ้วที่เทเกอร์ตาย ไอสัตว์ ไอ้ไม้มันแค้นว่ะจับไป ไอ้ไม้มันแค้นครับแล้วเราจะทำอะไรได้วะ <laughs> โอเคครับ เราต้องออกจากที่นี่นะครับไป อุ้ย อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเชี่ยมาแล้วสัตว์รีบวิ่งเลยสัตว์รีบวิ่งเลยไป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  กูรีบวิ่งเลยเฮียปิดประตูแป๊บเฮ้ยย่อโอเค อะไร buddy เฮียอะไรมึง ขึ้นลิฟต์แป๊บขึ้นลิฟต์ อะไรวะเนี่ยโอ้โหกุญแจ ลิฟต์พ่อมึงก็ใช้กุญแจ อะไรไม่ใช่มันจะมาแล้วปะวะไอสัตว์ รีบไปดีกว่าครับ ล็อกว่ะ โอเคเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ก็มีหมอ โอเคครับตามรอยเลือดไปครับคอนเซ็ปต์เดิม <laughs> ตามรอยเลือดไป โอเค เราต้องระวังแล้วครับไอ้เทรเกอร์ผมว่ามันต้องอันตรายมากแน่นอนเลยเฮีย มันต้องฉลาดมากแน่นอนครับ โอเค อุ้ยชิบหายชิบหายโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย
Trying to do? I give you a chance.
เชี่ยมันมาว่ะ อย่ามานะมึงอย่ามานะมึงกูรอก่อนกูรอก่อนไอ้สัตว์ กูรอก่อนครับ มาไหม จะมาไหม มาว่ะเฮ้ย เฮ้ยอย่า ฆ่ากู
How did you get out?
เชี่ย มึงออกมาได้ยังไงเนี่ยแม่งกูนี่มัน แม่งกูไม่อยากจะแปลเลยเหี้ย อยู่ไหนแล้ววะ เดินไปได้ยัง
Hey, nobody likes a quitter.
เดินไปได้ยัง มึงรอเหี้ยอะไรวะ โอเคมันไปแล้วครับเชี่ยแม่ง รอนานด้วยสัตว์ โอ้ my god อะไรวะเนี่ยระวังเลยสัตว์ระวังเลยครับกูว่ากูไอเปิดตรงทางนี้ก่อนดีกว่าวะเผื่อ ที่หนีที่ไล่นะครับ เฮ้ยเชี่ย มันจะมาแล้วหนาวะ what the fuck อะไรมึงเนี่ย ไอหมอมึงหมอมันกูตีกูแล้วล่ะ ไอหมอมันกูตีกูแล้วล่ะ ไอหมอมันกูตีเราครับ อะไรของมึงเนี่ยไอ้เชี่ย การอะไรจากกู what the fuck อะไรของมันวะ ไอ้เชี่ยมันเฝ้าทางนี้วะ ผมว่านะเราต้องเดินไป โอเค โอเคครับ กูขอบอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ออกก่อน อู้เชี่ยมาแล้วมาแล้วสัตว์โอ้โห ไปเลยสัตว์ไปเลย เร็ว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  เข้าทางนี้เข้าทางนี้เฮ้ย เข้ามาได้หรอกมันเข้ามาไม่ได้หรอกมันเข้ามาไม่ได้หรอก รอก่อนครับรอมันก่อน โอเค ไอ้เชี่ยแม่งเกือบไปแล้วมึง เห็นเราพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ ไปช่างแม่งเลยสัตว์ ไปเลยเยอะโอ้โหนี่ไงตรงหน้ากูเลยวิ่งไปเลยสัตว์วิ่งไปเลยโอ้โหไม่วิ่งไปเลยสัตว์ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้ วิ่งก่อนละ วิ่งก่อนละเร็ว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 ปิดประตูแม่งปิดประตูแป๊บปิดประตูแป๊บโอเค ไงต่อ ไปทางนี้ใช่ไหม โอ้โหเชี่ยชิบหายชิบหายโอ้โหแม่งไอสัตว์เอ้ยแม่ง ยอมแป๊บยอมแป๊บ กูยอมแป๊บกูยอมแป๊บโอ้โหชิบหายชิบหายปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วโอ้โหปิดประตูอัดหน้าปิดประตูอัดหน้า โอเคกูซ่อนละสัตว์กูซ่อนละ กูซ่อนละสัตว์ โอ้ my god
I need to be
ไม่รู้หรอก
here, buddy.
ไม่รู้หรอก ไอหมอ เชี่ยแม่งเอาไงดีวะ โอ้มันผมมันดูเตียงก่อนเลยนะไอสัตว์ไอหมอเวร ไอหมอโรคจิต เอาไงมึงเอาไงมึง ไอสัตว์ โอ้โหมันคนเลี้ยงเตียงเลยวะชิบหายแล้วเอาไงดีวะ โอเคผมว่า
Hey, nobody likes a quitter.
รีบไปดีกว่า ไปทางขวาเลย โอเคไปทางขวาเลยครับไป ไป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  โอเค โอเค นั่งดีกว่านั่งยองๆจะได้ไม่รู้ โอ้โหบัดดีพ่อมึงอะไรวะเนี่ยมึงเฝ้าอย่างนี้ก็เชี่ยดิครับ มึงเฝ้าอย่างนี้ก็เชี่ยดิครับ What the fuck What the fuck What the fuck Oh my god Oh my god Oh my goodness Oh my goodness โอ้โหกูต้องนี่ด้วย ไอ้เชี่ยปิดประตูแม่งปิดประตูหน้าแม่งสัตว์ ซ่อนแป๊บ ซ่อนก่อนละ ไอ้เชี่ยหมดต้องหาทางให้มันล่อมาไปให้ได้แล้วก็คอยเปิดทางนั้นนะครับ
I'm a close. That's who I am.
ไม่รู้หรอกมึงไม่รู้หรอก ไอ้ โอเคผมใช้วิธีนี้แหละ ไปนั่งลงนั่งลง นั่งยอมไปครับ แล้วเปิดไป ไอ้เชี่ยมันดักเราเลยดีกว่า อะไรกับมึงวะ เปิดตัวไป แม่งดักเราครับ ไอ้เชี่ยมันแล้วก็กูจะทำไงวะไม่เข้าใจ โอเค ทางนี้เลยแล้วกัน ไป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  เปิดดิวะ ปิดประตูไป โอเคใช้วิธีเวลานี้แหละเวลานี้แหละ ทางเดียวทางเดียวเท่านั้นเร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว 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 เร็วเข้า มาละมาละมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ ไอ้เชี่ยแม่งร้องเชี่ยอะไรวะ ไปทางไหนละ โอเคทางนี้ใช่ไหมปีนไปปีนไปเฮ้ยหยอก โอเค โอเคผ่านเว้ย ไม่ตื่นเต้นวะ ไอ้หมอมันจะได้ยินเราตอนเราไปช่องแอร์ปะวะ ไม่ช่างแม่งไอ้สัตว์กูฟังเสียงก่อน ฟังเสียงแป๊บ โอเคผมไม่ได้ยินอะไรนะครับ ไป ปิดตู้แป๊บ มีแบตเปล่าวะแบตแถวนี้ ไม่มีแบตแต่มีเอกสารว่ะโอเคมาดิ คืออะไรวะ ขอพักหายใจแป๊บนะ <laughs> ขอพักหายใจแป๊บไอเชี่ยแม่งลุ้นสัตว์ จากเดวิดอนาโพนานะครับถึง hresource.us Merc off ถึง Merc off นั่นแหละ subject ขออนุญาตอ๋อ reassignment เหมือนว่าลาออกเหรอ ถึงใครก็ตามที่ยังสนใจรายงานของผมแล้วนะตอนนี้นี่ก็ครั้งที่3แล้วนะที่ผมขอเบิกตัวลาออกนะครับ ผ่านมาแล้ว2 เดือนเนี่ยไม่มีคำตอบเลย ผมไม่อยากจะทำงานที่มาแมสซีฟอีกต่อไปแล้วอ่ะผมใช้ชีวิตวัยกลางคนมามากพอแล้วแล้วก็ ผมไม่เคยได้รับประสบการณ์ที่มัน เป็นความลับแล้วก็ไร้ซึ่งการเคารพอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ และผมก็สงสัยได้ว่าคนไข้ของที่เนี่ยได้รับการทารุณกรรมอะไรบางอย่างที่นี่ ซึ่งผมก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนไข้ที่ถูกพามาเนี่ยสองคนนั้นอ่ะ ที่พาไปที่ห้องใต้ดินเนี่ยไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่กลับมาอีกต่อไปเลยอ่ะก็คือเอาง่ายๆคือมันสงสัยนะครับว่าเบอร์ออฟมันทำงานผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากต้องการคำตอบนะแล้วก็ส่งอีเมลนี้ไปแล้วแล้วก็ ผมจะพยายามที่จะ ลาออกจากที่นี่ ขอบคุณที่เสียเวลาจากเดวิดอนาโพนานะครับ มันเหมือนเดวิดมันพยายามจะออกจากที่นี่มันจะออกสำเร็จปะวะ พูดตอนนั้นผมว่าไม่น่ารอดหรอกไอ้บริษัทเบอร์ออฟเนี่ยมันบริษัทที่เหี้ยนะครับแล้วก็มันไม่ต้องการที่จะมีพยานอะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้นสงสัยอะไรมันผมว่ามันไม่น่ารอดหรอกเดวิดเนี่ยโอเคจับไป ไงต่อไปวะ เป็นไงต่อวะ นี่ทันตันนะครับ เชียแม่ง What the fuck กูดูไป มีอะไรไหม มีเฮ้ยกุญแจสัตว์กุญแจมากุญแจเลยสัตว์ อุ้ยเชี่ยโอ้โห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 กูรู้เลยกูรู้เลย กูซ่อนตัวแป๊บกูซ่อนตัวแป๊บ กูซ่อนตัวแป๊บไอสัตว์ โอ้โหกูเห็นตรงหน้าเลยสัตว์กูกรรไกรเต็มหน้ากูเลยครับเมื่อกี้นี้ นั่นไง หมอมึงรู้ตีไปไหนเนี่ย มึง hack map เหรอวะ เกิดมาใช้ทางนี้ด้วยแหละไป ตอนมันหาเตียง ตอนหาเตียงผมจะรีบไปนะครับ โอเคไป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 วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลย ไอ้เวนปิดประตูแม่งปิดประตูอัดหน้าปิดประตูอัดหน้าโอเคไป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  ไปไหนวะไปทางไหนวะไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหมปิดประตูอัดหน้าแม่งไอ้สัตว์ปิดประตูอัดหน้าปิดประตูอัดหน้าโอเคไปทางไหนวะ เฮ้ยนี่มาทางเดิมนี่ว่าโอเคทางเดิมทางเดิมทางเดิมปิดประตูแม่งปิดประตูเฮ้ยเจาะ เข้าลิฟต์เลยเข้าลิฟต์เลยโอเคกูออกแล้วกูออกเลยสัตว์ลาขาดแล้วมึงลาขาดแล้วไป บ๊ายบาย รอดมาได้ว่ะ เอาอะไรวะเอาหมอมึงอย่าเข้ามาโอ้โหโอ้โหเร็วๆเชี่ยไอหมอนั่นแหละไม่สู้มันสู้มันต่อยแม่งเลยเฮียต่อยแม่งเลยนั่นแหละโอเคโอเคโดนลิฟต์หนีบตายซะไอสัตว์ ตายนอนแดดซะไอ้เหี้ย เจ็ดเค ไอ้ไม้แม่งสุดยอดว่ะกู respect มึง โอเคผมจดโน้ตไว้ด้วยว่ะ จดอะไรไว้วะ Day of Tracker วิธี <laughs> การทำ น้ำผลไม้ปั่นเทรเกอร์ขั้นตอนที่1บีบอัด <laughs> ไอ้ไม้มันซาดิสเหรอวะ <laughs> มันยิ่งแค้นๆอยู่นะครับ โอเค มันตายห่าแล้วนะครับเทรเกอร์ไอเชี่ยไม่ตายไวมากอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มันทางออกไปนี่ว่าทางออกจากที่นี่ครับ โอเคเราต้องออกจากที่นี่ไปจะไป เรียบร้อยครับไมล์ ไอเชี่ยแม่งนิ้วขาดขนาดนี้ใจแม่งยังสู้เชี่ยแม่งสุดยอดแบบไมล์ แม่ง <laughs> ไอเชี่ยตายหาซะเหี้ยตูดเหี่ยวมาเชียว ไอเวดะ โอเคไปน้ำบนด้านล่างวะ ขอเอาเยอะอะไรโอ้ยลิ้นก็พันไปละขออนุญาตสำรวจสักครู่นะครับ โอเคมีถ่านแถวนี้ไหมวะ อยากได้ถ่านมากเลยอ่ะ เฮ้ย ไอ้ชิ้นนี่มันบาโหลงนี่ว่ะโอ้โหกูตามหามึงตั้งนานในเวน เฮ้ยมึงอ่ะ
You survived.
พระเจ้าที่มึงรอดอยู่ดิเฮีย
Feared that secular maniac would carve you up like the others.
นึกว่าไอ้ บ้านนั้นจะฆ่า นายซะอีกแล้วซะอีก โอเค
Meet me outside.
เจอกูข้างนอกแล้วเว้ย
We're close now.
เราใกล้แล้ว ใกล้อะไรอ่ะไอ้เหี้ย คือมึงไม่รอกูเลยอ่ะไอ้สัตว์ไอ้มาตินเนี่ย ให้มึงไปรอกูข้างนอกใช่ไหมโอเค มึงรอกูหน่อยไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์ แม่งให้กูมาผจญโชคอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อน ไอ้บ้าไอ้ แบตผมจะหมดแล้วครับ อะไรวะเนี่ย ไอ้ฟัก โอเคสว่างนะครับสว่าง โอเค เย่เย่ มีอะไรไหมไม่มี มีถ่านไหมเอ้า กูเจอไฟล์แล้ว เมื่อไหร่กูจะเจอถ่านไหมเนี่ย <laughs> โอเคแล้วถ่านไฟล์แล้ววะ จาก Rick Trager อ๋อไอ Trager นี่ว่ะถึง Was Merc Off นะครับ Subject Annapurna พนักงานหมายเลข 531920 ถึงคุณ Was นะ ได้โปรดรับรองถึงการสมัครงานของหมายเลข 531920 ด้วยเดวิด อันนาโพนา ได้อยู่ตอนนี้เขาได้อยู่ระหว่างการเป็นคนไข้ของแมมแมสซีฟอ้าว ไอเชี่ยนั่นไงกูว่าละนั่นไง เพื่อที่จะรักษาเขาเนี่ยต้องทำการ ได้รับการกระบวนการอะไรสักอย่างนะแล้วก็ทำการรักษาเขา จนกว่าเขาจะตายไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวโอ้โหเชี่ยเทรเกอร์ฝีมือมึงนี่เอง ขอบคุณมากนะเพื่อนยาก <laughs> ริกเทรเกอร์ถึงเมืองออฟอาร์ดีโอ้โหไอสัตว์ไอเทรเกอร์มึง <laughs> ผมเดานะผมว่าไอเดวิดอนาโคนาเนี่ยน่าจะเป็นคนไข้ที่อยู่ในบนเตียงที่มันบอกกับเราตอนแรก ตอนแรกพาได้เลยครับ ถ้าให้ผมเดาน่าจะใช่ น่าจะเป็นเดวิดนะครับ โอเค ผมขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับ Outlast ใน part ที่ 6 นะครับมา ก็เรียกได้ว่าหนีหูสุขุซนนะครับไอ้ริกเทรเกอร์ก็ตายหาไปแล้ว แต่เรา ก็หนีออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่ดีครับเราต้องตามไอ้บาทหลวงมาตินหานั่นแหละแม่งไม่รอกูสักทีเชี่ยแม่งรำคาญสัตว์ <laughs> ก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเจอกันลาก่อน